ไส้ตันลวกจิ้มแจ่วตุ๋นเปื่อยๆ มาแล้วจ้า มาเด้อ เซาะกับข้าวกับป๋ามากิ๋นพร้อมป้าเมย์
สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องหมดกู้คู่กู้คนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากิ๋นอันนี้เลยจ้า ป้าเมย์บ่เกยกิ๋นเจ้า ไส้อ่อนเจ้าเปื้อนๆ ไส้อ่อนตุ๋นค่ะ ไส้อ่อนลวก ไส้อ่อนตุ๋นค่ะ ป้าเมย์ตุ๋นประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะเปื้อน ดูดิ บ่เกยกิ๋นสักเตื้อเปื้อน เกยกิ๋นแต่เปิ้นเอามาต้ม เปิ้นเอาต้มใส่ต้มแซ่บอะค่ะ วันนี้ป้าเมย์เอามาจุ่มค่ะ จิจุ่ม ต้มตุ๋นจิ้มแจ่วนะเปื้อนๆ บ่เกยกิ๋นค่ะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอะหยังบ่ฮู้ ป้าเมย์ก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเปื้อนๆ นี่ค่ะ ป้าเมย์ขออนุญาต บ่ฮู้ว่ามันสุกก่อนะเปื้อนๆ แต่ว่าป้าเมย์อะตุ๋นเมินขนาดเลยเจ้า มาค่ะ มากิ๋นตวยกั๋นค่ะ ผักกับผักแกล้มกับมีอย่างนึ่ง ป้าเมย์ถามเปิ้นว่า เอ๊ะ ต้องเอามาเนี่ย อย่างก็เปิ้นว่าเปิ้นล้างหื้อแล้วนี่ค่ะ มาค่ะ ไส้อ่อนจุ่มจิ้ม จิ้มจุ่มอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไส้อ่อนจุ่มค่ะ ต้นหอมเพื่อนๆ ค่ะ กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ เลยเพื่อน เปื่อยมากเลยค่ะเพื่อน ผักชีฝรั่ง ชีลาว ครั้งแรกเนอะเพื่อนตี้ป้าเมย์กิ๋นอี้นะ อันนี้ยังบ่ฮู้มันนะเพื่อน ใผฮู้บอกป้าเมย์จะ มันไส้ตันก่อ ลองกิ๋นผ่อ บ่ฮู้ว่าสุกบ่สุกนะเพื่อน มันไส้ตันก่อนะ ป้าเมย์บ่ฮู้จักแต๊นะ ป้าเมย์มีแต่กิ๋นตี้แบบว่าเปิ้นใส่ต้มแซ่บอะค่ะ เปิ้นซอยมาเนาะ อันนี้ป้าเมย์บ่เกยกิ๋นเป๋นตอนเป๋นตอนเอมเตื้อ มา แปลกๆ แบบนี้ดีกว่า อันนี้มันแปลกๆ เพื่อนๆ มันฮ้องมาอย่าง แจ่วข้นลำขนาดเลยเปิ้น แจ่วข้นๆ เหมาะขนาด เปื่อยๆ จ้ะ บ่มีข้าวเหนียวนะเปื้อนๆ ป้าเมย์ไปเซาะแล้วบ่มีค่ะ ป้าเมย์เข้าบ้านสายหน้อยมันเนี่ย ก็เลยบ่มีข้าวเหนียว เปื่อยดีขนาดไหนเนี่ย เปื้อนๆ แจ่วข้นเหมาะเหมาะ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะ กระเทียม ลืมเอาอันจ้อนมาค่ะเปื้อน ขออนุญาตใจ๊มือเนอะ ป้าเมย์ลืมเอาจ้อนมาค่ะ มันจะหมดละ จุ่มเปื่อยๆ เลย จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ หอมๆ นี่ป้าเมย์บ่กล้ากิน กินนี่ไปก่อนแล้วกัน ป้าเมย์หันเปื้อนๆ กิ๋นค่ะ มันน่าดีน่าลำ มันแบบ เปิ้นฮ้องว่าไส้อ่อนมันก่อ นี่ค่ะ น้ำจิ้มแบบข้นมากๆ แซ่บ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเพื่อนๆ เผ็ด <coughs> ผักชีลาวมันติดเหงือกค่ะ มันจะติดฟัน ไส้อ่อนลวก อีกอะ ลำค่ะเพื่อน มันเปื่อยดี เพราะว่าแม่ตุ๋นต้มเนาะ ต้มไว้ 3-4 ชั่วโมงได้อะ ต้มแบบไฟอ่อนอะ เผ็ด เสียมทวน เสียดายบ่มีข้าวเหนียวจ้ะเปิ้น ไส้อ่อนต้ม <coughs> ต้มแล้วเอาไปย่างน่าจะลำนะเพื่อนๆ เนี่ย ค่ะ เผ็ดมาก เผ็ดแต่แซ่บ โอดน้ำจิ้มแจ่วละนักๆ เพื่อนๆ มันลำค่ะ แก้เลี่ยน ปอแล้วเจ้าเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเน้อเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ผ่อกั๋นจ๋นจบคลิป ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย